ใครที่ใช้ Revo ตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงปัจจุบันเกือบ สิบ ปีนะ เคยใช้ปุ่มข้างเกียร์ว่าเขียนว่า Eco Mode หรือ Power Mode บ้างไหม ใครใช้พิมพ์มาบอกหน่อยนะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไง ส่งผลกับรถ ส่งผลกับเงินในกระเป๋ายังไงนะ วันนี้เฮียจะมาเล่าให้ฟังว่า Toyota Revo เนี่ยเป็นรถที่ช่วยให้ลูกค้าเปลี่ยนรถตัวเองทั้งแรงและประหยัดได้ภายในคันเดียวนะ โหมด Eco เนี่ยเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะเฮียเปิดหน้าจอให้ดูนะ เวลาเรากดโหมด Eco ปึ้งเนี่ยหน้าจอมันจะขึ้นสีเขียวขึ้นว่า Eco Mode อี ซี โอ Mode นะเขาเรียกว่าเป็นโหมดประหยัดน้ำมัน เอาลึกๆเลยนะ โหมดนี้จะสั่งให้สมองกลหรือกล่อง อี ซี ยู เนี่ยทำงานโดยที่ให้คันเร่งหรือระบบเกียร์หรือระบบการฉีดน้ำมันเนี่ยน้อยลง เคลมมาแล้วนะครับจากการใช้งานปกติถ้าไม่กดปุ่มทุกโหมดเลยนะ การขับขี่สมมุติว่า ร้อย กิโลเมตรอาจจะกินน้ำมันประมาณหนึ่งแต่ถ้าเราใช้ปุ่ม Eco Mode เนี่ยอัตราการกินน้ำมันหรืออาการกำลังเนี่ยจะหายไปประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะใครใช้ Eco Mode เนี่ยเฮียบอกได้แล้วต้องเป็นแบบรุ่นลุงแบบเฮียนะใจเย็นๆไม่รีบร้อนขับเนิบๆไม่ต้องใช้กำลังเยอะจะเน้นไม่ปรูดปาร์แต่เน้นประหยัดน้ำมันอย่างเดียวนะมาปุ่มที่สองครับสายแรงสายดุดันสายขับมันนะปุ่ม พี ดับเบิลยู อาร์ Mode หรือปุ่ม Power Mode นั่นเองนะปุ่มนี้ถ้าเรากดนะหน้าจอก็จะขึ้นเหมือนกันนะเป็น พี ดับเบิลยู อาร์ Mode เป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับปุ่มนี้จะเรียกให้รอบคันเร่งเปิดมากขึ้นแล้วก็แรงม้าแรงบิดเนี่ยจะทำงานมากขึ้นรอบจะเปลี่ยนช้าลงทันทีนะต้องการกำลังลากจูงต้องการกำลังเร่งแซงทุกหนักๆขึ้นเขาลงเขาใช้สำหรับคนที่มีโหลดภาระเยอะกับรถคันนี้นะหรือสายที่ชอบขับสนุกขับมันชอบปูดปาร์ตก็ใช้โหมดนี้ได้เลยแต่โหมดนี้นะครับอัตราการกินน้ำมันก็จะเปลืองกว่าโหมดปกติหรือโหมด Eco Mode เลยนะเคลมไว้เนี่ยต้องมีการกินน้ำมันปรับขึ้นเนี่ยน่าจะต้องมีประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นรถหนึ่งคันมี option ให้เลือกตั้งสามโหมดนะโหมดปกติกินน้ำมันปกติโหมดอยากประหยัด ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็กดได้โหมดอยากสนุกขับมันก็กดอีกฝั่งหนึ่งเป็น power mode ได้ ลองเลยครับ Revo โหมด Eco กับโหมด Power อันนี้เฮียขี่โหมดปกติก่อนนะเดี๋ยวเราจะเอา feeling โหมดปกติขับประมาณนึงแล้วก็ไปเอา feeling โหมดที่ ขับแบบว่าประหยัดน้ำมันอันนี้คือโหมดปกตินะขับขี่เนี่ยก็คือเฮียเปลี่ยนเกียร์รอบเองนะถ้าอยู่ประมาณไม่เกิน สองพัน ขับเรื่อยๆไม่เร่งเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าเราประหยัดอยู่แต่พอเฮียกระแทกคันเร่งนะปื๊ดไปนะเห็นไหม Eco มันหายไปแล้วเห็นไหมเฮียเปลี่ยนเป็นโหมด Eco นะกด Eco ปึ้ง หน้าจอขึ้น Eco Mode นะ ลองดูซิว่าเมื่อกี้เฮียขับขี่โหมดปกติยังไม่ได้ใช้โหมดอะไรนะ ยังไม่ได้กดทั้ง Eco Power นะ มันก็รู้สึกว่าขับปูดปาดอยู่นะ แต่ตอนนี้เนี่ยเฮียเร่งคันเร่งแล้วนะ โคตรอืดเลยเร่งก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ รอบเครื่องมันก็ขึ้นช้าลงแน่นอนครับ มันไม่เมื่อกี้เนี่ยรอบเครื่องมันจะปูดกว่า อันนี้มันจะหน่วงประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหมือนที่บอกกว่าจะดันรอบเครื่องขึ้นไปได้เนี่ยต้องดันคันเร่งแรงๆ Power Mode หน้าจอขึ้น พี ดับเบิลยู อาร์ Mode เรียบร้อยนะ ติดเท้าเลยนะปุ๊บป๊าดเลยนะแต่ปุ่ม Eco ไม่ต้องมามองนะ ประหยัดน้ำมันไม่มีให้เห็นแล้วนะก็ขับสนุกดูดิเนี่ยแหละคือหัวใจของเลโวที่เขาทำมาเนี่ยลากรอบพี่เฮีย สามพัน ติดเท้าเลยนะ มันแตะนิดนึงมันพุ่งเลยเนี่ยแตะนิดนึงมันพุ่งเลย แต่สิ่งที่คุณได้มาแรงม้ามากขึ้นแรงบิดมากขึ้น ลากรอบให้มากขึ้น แต่คุณก็ต้องกินน้ำมันมากขึ้นนะเป็นไงบ้างครับเฮียลองขับให้แล้วนะกับเจ้าเรโวปุ่มมหัศจรรย์สองปุ่มนะใช้เลือกเอานะ Eco Mode หรือ Power Mode นะ เปลี่ยนรถคุณได้ภายในคันเดียวนะ จะอยากได้เงินในกระเป๋าก็กด Eco จะอยากใช้เงินผานเงินหน่อยให้ขับสนุกหน่อยก็กด Power ไป เห็นไหมครับ ข้อดีข้อเสียมีต่างกัน ยังไงเฮียฝากใครที่ใช้แล้ว คอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยนะ ดีไม่ดียังไงแนะนำแบบไหนเพื่อให้เพื่อนได้ประสิทธิภาพที่สูงสุดในการใช้งานนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะ กับคลิปหน้าเดี๋ยวเฮียพาไปซิ่งต่อกับช่องคุณสามีรีวิวขอบคุณนะครับ